เอาเตรียมเด้อ นักร้องเสียงดังเด้อ อ่ะ รำวงจ้า รำวง รำวง
ຂໍເຊີນລຳວົງເດີພີ່ນ້ອງ ທ່ຽວສາວ
เฮฮาหัวยิ้มเพื่อนเอ๋ย อย่าโศกไปเลย ครั้งเดียวหนึ่งปี วันนี้ฤกษ์งามยามดี วันนี้ฤกษ์งาม
ຂໍສຽງຄົນມັກມ່ວນແດ່ ດີມາກ ດີມາກ. ກ່ຽວກັນແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກ່ຽວກັນແດ່ເດີ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ່າໂສກໄປເລີຍ ຄັ້ງດຽວໜຶ່ງປີ ວັนนี้ฤกษ์งามยามดี วันนี้ฤกษ์
เธอมีใจบอกกันสักหน่อย เอ้ย อย่าให้ฉันคอย คอยเธออย่างนี้เลย โอ้ย จะคอยนานนานมันสงสารเยอะไหมเอ่ย ชัก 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 ยิ่งเธอทำเฉย ฉันเองจะบ้าตาย เวลาเริ่มดี เธอจะช่วยกันหน่อย
เป็นงานปีใหม่ THAÏ Lao Cambodge อ่า เพื่อนๆร่วมงาน พวกน้องๆมาม่วนกันแบบ โอ้ย พี่น้อง บ่ต้องบรรยาย เบิ่งภาพ ดูภาพเลยพี่น้อง ว่าความมันความม่วนหั่นประมาณไหน มีแต่หมู่คู่ฮักแพงพี่ๆน้องๆกัน มาร่วมสนุกสังสรรค์กัน มื้อนี้ โอ้ย เทิงม่วน เทิงเมา เทิงเมื่อย เทิง โอ้โหย ทุกอย่างพี่น้อง รวมในวันนี้ เสร็จเรียบร้อยเบิดทุกอย่างในวันเดียว ตอนนี้ความมันกำลังถึงขั้นสุดขีดแล้วพี่น้อง งานก็ใกล้จะเลิกแล้วจ้ะ เพราะว่าเฮาเริ่มกันตั้งแต่เที่ยงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ ตอนนี้ก็มาลอมมอมปอมปอมแปมกันละ ยืนกะ อ่า ขาก็สิยืนบ่อยู่กันละพี่น้อง อ่า เมื่อยขาเมื่อยเต้น แล้วก็สงสัยดูท่านี้ก็สิเมาแน่หั่นแหละนะ <laughs> บ่แม่นเมาแน่ละพี่น้อง เมาคักๆนี่แหละ <laughs> นั่นล่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการสนับสนุน อ่า พี่เพื่อน พี่ๆน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆที่แบบว่า อั่น ให้ อ่า ความ อ่า สนับสนุน อ่า พวกเฮาตลอดมา กราบขอบพระคุณจากใจจริงนะคะ พู้น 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 เบิ่งเพิ่นโชว์สเต็ปแดนซ์บนเวที อ้าว ยิ่งมันยิ่งม่วนยิ่ง อั่น อ่าแห่งอันน่ะไอ้เขาเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ อันน่ะประกวด เดี๋ยวจะมีการประกวดอันน่ะประกวดนางงามบ่นี่บ่หรือเป็นแบบนี้บ่จ๊ะนี่แหละจ้ะสำหรับงานวันนี้นะคะก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งทุกกำลังใจอ่ากราบขอบพระคุณเพื่อนร่วมงานน้องๆพี่ๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนนะจ๊ะพบกันใหม่ปีหน้าจ้า
หากได้สุขแล้วขออย่าแคล้วคลาดไปเฮาขอไว้ใส่ให้ทุกท่านโชคดีเฮาขอไว้ใส่ให้ทุกท่านโชคดี